สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้มาพบกับนัทที่ช่องอะไรดีที่ฝรั่งเศส Nat France นะคะ ตอนนี้นัทอยู่ในรถเป็นช่วงระหว่างที่รอรับลูกๆนะคะ พอที่จะมีเวลานิดนึงก็เลยทำการอัดวิดีโอ วันนี้นัทจะแนะนำวิธีการโหลดข้อมูล หลังจากที่เราได้ฉีดวัคซีนป้องกัน covid -19 ไว้แล้วนะคะ โดยจะทำการโหลดข้อมูลบันทึกข้อมูลที่เกี่ยวกับการฉีดวัคซีนไว้ในมือถือของเราที่เรียกว่าแอปพลิเคชัน Anti COVID นะคะ ข้อมูลที่ว่านั้นก็คือข้อมูลนี้นั่นเองนะคะ นี่ค่ะ จากวิดีโอคราวที่แล้วที่นัททำการรีวิวเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนก็คือ หลังจากที่ฉีดวัคซีนทางเจ้าหน้าที่จะให้เอกสารบันทึกข้อมูลการฉีดวัคซีนของเรามา ว่าชื่ออะไรทำการฉีดวัคซีนแล้วเมื่อวันที่เท่าไหร่เป็นวัคซีนประเภทไหนนะคะ อาจจะเป็นไฟเซอร์โมเดอร์นาแอสตราเซเนกาหรือว่าจอห์นสันจอห์นสัน นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้จะมีบาร์โค้ดนะคะ คราวนี้ถ้าเราจะถือใบนี้เพื่อที่จะไปโชว์ในทุกๆสถานที่อย่างเช่นถ้าเราจะเดินทางออกนอกฝรั่งเศส หรือว่าเดินทางท่องเที่ยวในยุโรป หรือจะไปสถานที่ที่มีคนเยอะๆ อย่างช่วงนี้ที่มีการแข่งขันฟุตบอลเราอยากไปที่ stadium ไปชมการแข่งขันฟุตบอล ก็อาจจะต้องมีการโชว์นะคะว่าเราได้มีการตรวจ covid ไม่ได้เป็น covid หรือว่าฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้ว คราวนี้จะพกใบนี้ไปทุกที่ทุกที่ทุกที่เลย มันก็ได้นะคะ ก็ได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าบางทีใบนี้อาจจะขาดง่ายนะคะ หรือว่าเผลอทำหล่นหาย หรือตกน้ำเปียกน้ำเป็นต้นนะคะ วันนี้นะจะมาแนะนำวิธีการเก็บบันทึกข้อมูลนี้ลงในแอปพลิเคชัน Anti COVID นะคะ ซึ่งวิธีการทำก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าทำยังไงค่ะ สิ่งแรกเลยที่ต้องมีก็คือแอปพลิเคชัน Anti COVID นะคะ ใครที่ยังไม่มีแอปพลิเคชันนี้ให้ดาวน์โหลด ซึ่งขั้นตอนวิธีการดาวน์โหลดนัดเคยอธิบายไว้ที่วิดีโอก่อนหน้านี้แล้ว เมื่อมีแอปพลิเคชัน Anti COVID ในมือถือแล้ว พอเราจะบันทึกข้อมูลการฉีดวัคซีนให้เรากดไปที่ แอปพลิเคชัน Anti COVID นะคะ เราจะเห็นข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับสถานการณ์ covid -19 ซึ่งจะมีอัปเดตมาให้เห็นเรื่อยๆข้อมูลที่เห็นในหน้าจอนี้นะคะ
จาก
เขาบอกว่าตอนนี้มีผู้ป่วยเคสใหม่อยู่ที่ 3,235 เคส แล้วก็จำนวนผู้ที่ฉีดวัคซีนแล้วประมาณ 30 ล้านคนนะคะ ก็มีข้อมูลอัพมาเรื่อยๆนะคะ เลื่อนไปจนเห็นคำว่า attestation and carnet นะคะ จากนั้นเราเลือกที่ mon carnet ค่ะ เลือกแล้วให้กดแถบสีน้ำเงินข้างล่างนะคะ ที่เขียนว่า Ajouter un certificat นะคะ แล้วจะเจอแถบด้านบนที่เขียนว่า Ajouter un certificat de test อันนี้คือการใส่ข้อมูลผลตรวจ covid -19 ถ้าเราไม่มีเราก็ไม่ต้องใส่ อันข้างล่าง Ajouter un certificat de vaccination ให้เรากดแถบตรงนี้เข้าไปค่ะ กดแล้วจะเห็นกรอบสีดำๆเมื่อสักครู่ใช่ไหมคะนี่แหละค่ะ ให้เราเอามาสแกนบาร์โค้ด สแกนปุ๊บข้อมูลก็จะขึ้นมาดังที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ ก็จะมีข้อมูล ชื่อนามสกุลลาววันเดือนปีเกิด ประเภทวัคซีนที่ฉีด แล้วก็วันที่ฉีดวัคซีนค่ะ เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบแล้วก็แอปพลิเคชันได้ทำการบันทึกข้อมูลของเราเรียบร้อยแล้ว หากเรามีข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติม เราก็สามารถที่จะมาอัปโหลดแล้วก็เก็บไว้ในนี้ได้ และหากเราฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 แล้ว แล้วก็ต้องการเก็บข้อมูล ให้เราทำแบบเมื่อสักครู่ไปที่ Ajouter un certificat de vaccination นะคะ แล้วก็ทำแบบเดียวกันเลยนะคะ แค่นี้ค่ะ ง่ายไหมคะ คราวนี้เราก็ไม่ต้องพกเอกสารการรับรองการฉีดวัคซีนไปที่ไหนๆๆแล้วนะคะ เพียงแค่บันทึกข้อมูลลงในแอปพลิเคชันที่อยู่ในมือถือของท่าน ไปไหนมาไหนก็แสดงข้อมูลได้ง่ายว่าเราไม่เป็น covid -19 และเราได้ฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้ว หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ